วิจัยที่ด็อกเตอร์ต่างๆทำเนี่ยต้องเป็นวิจัยที่สามารถไปขึ้นห้างได้ ไม่ใช่วิจัยที่ขึ้นหิ้ง
เราเอางานวิจัยมาส่งต่อในเรื่องของการตลาดการท่องเที่ยว
เราจะพูดยังไงให้เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขามา ความสุขที่เขาได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน ความสุขที่เขาได้เห็นว่าทรัพยากรมันดี
มันคือสิ่งที่เป็นเทรนด์แล้วก็เป็นสิ่งที่ความต้องการของโลกมาทางนี้อยู่แล้ว
ในอนาคตข้างหน้าการท่องเที่ยวทั้งหมดจะต้องนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ คุณผู้ชมครับจำภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นี่คือเขารังครับ จุดที่เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ความสวยงามของจังหวัดภูเก็ตได้เป็นอย่างดีอีกมุมหนึ่งเลยทีเดียว การเดินทางมาภูเก็ตของเราในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเดินทางที่มันไม่ธรรมดาครับ ก็คือมันเป็นการท่องเที่ยว โดยชุมชน แต่มันเป็นการท่องเที่ยวที่เพิ่มเรื่องราวของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเข้ามา นั่นก็คือการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ที่จังหวัดภูเก็ตครับ ซึ่งทริปนี้ครับเราพาพี่ๆสื่อมวลชน ทีมงานต่างๆ ลงมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เราจะพาไปสัมผัสกับการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งวันนี้เราคนไทยอาจจะยังไม่ได้ตระหนักถึงมากมายนัก แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือโลกใบนี้เขาหันมาใส่ใจการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์กันมากมายแล้ว เพราะฉะนั้นเราหนีไม่พ้นแน่นอนครับนี่นะจ๋า เอาอย่างรถที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเราก็เห็นคุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เด็กๆแล้วมาเที่ยวภูเก็ตอะไรเงี้ย
เด็กๆที่ภูเก็ตเขาจะเรียกว่ารถโพทอง
โอท้อง
อ่าโพทอง
จุดที่เรากำลังจะเดินทางไปครับพี่เราจะไปที่ไหนครับพี่นัทครับ
ชุมชนบางโรง
ระยะทางอีกประมาณสัก
จริงๆแล้วไม่เกินสิบห้านาที
สิบห้านาทีถึงแล้วนะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ชุมชน ท่องเที่ยวบ้านบางโรงนะครับครับก็บางโรงก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ทำกันมาอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับผมเป็น generation ที่สองของชุมชนนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยให้เป็นแนวทางในเรื่องของสุทธิเป็นศูนย์ด้วยนะครับไม่มีขยะเหลือใช้นะครับพยายามใช้พลังงานสะอาดนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะทำให้เห็นว่าชุมชนท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะรองรับนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถที่จะยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยให้มีมาตรฐานนะครับตามเทรนด์ของการท่องเที่ยวโลกด้วยนะครับ
นี่นี่เดี๋ยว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 เก็บของก่อนเก็บของก่อนเลย
อืม เก็บของอ่า
เก็บของเข้านี้เลยนี่
ครับอ่านะครับใช้ได้เลยเห็นไหมฮะ
ครับ ภูมิใจเลย
อ่าเห็นไหมครับ
นี่
เออ
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวเราสมุดโคจรเราไปถ่ายรายการต่างประเทศ
อ่า
เราก็จะไปเดินเปิ๊บ
อ่า
อ่าถ้าอันนี้มาทำกิจกรรมราคาเท่าไหร่
นี่ใบละสามร้อยครับ
สามร้อยบาท
ครับ
เราเวลาเราไปถ่ายรายการที่ไหนเราจะไปเดินโปรโมทยูสนใจไหมห้าร้อยบาทผ่านไอโอเค
อ่า
คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวที่ชุมชนบางโรงแห่งนี้ต้องบอกเลยว่าสวนสับปะรดเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยทีเดียวสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตเป็นสับปะรดสายพันธุ์อร่อยพี่ๆสื่อมวลชนและรวมไปถึงคณะของเราก็ต่างเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขกับรสชาติของสับปะรดภูเก็ตกันเลยทีเดียวเราจะไปตัดสับปะรดมาถึงปุ๊บอันนี้ได้ได้เพราะอะไรทำไมถึงได้ ดูอะไร
นี่ตาข้างล่างมันเริ่มขึ้นแล้ว
ไอ้ ถูกต้องดูตาเออ
นี่นี่ครับนี่
เออ กดชวบ แทงแทงแทง เฮ้ยเอ้ยมาแล้ว และในเมื่อเรามาเที่ยวภูเก็ตแล้วเราจะพลาดได้ยังไงกับความอร่อยของสับปะรดืภูเก็ต
อื้อห อ
ฉ่ำน้ำฉ่ำหวาน อืม แกงกินได้ กรอบด้วย
จ๊อบเขาไปกันแล้วมาเร็วๆ
มาถึงอีกจุดหนึ่งของการท่องเที่ยวชุมชนบางโรงครับนี่คือสวนมะพร้าวบางโรงโดดเด่นมากๆในเรื่องของมะพร้าว
ก็เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการขึ้นมะพร้าวปกติการเอามะพร้าวลงมาเนี่ยมันมีอยู่สามแบบเนาะหนึ่งใช้ไม้สอยเมื่อกี้ละ
อืม อืม ครับ เมื่อกี้ลองสอยแล้ว
อ่าไม้สอยเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถร่วมเองได้เลยสองก็คือการขึ้นด้วยคน
เป็นคน
ที่มีความสามารถมีความชำนาญแล้วก็อีกทางนึงคือใช้ลิงอ่าเห็นไหม
โบ๊ะ
อ่าหล่นก็หล่นบริเวณข้างๆนะครับมันจะไม่ออกข้างมา
อ่าโบ๊ะ
อ่านะครับผม
และในครั้งนี้เรายังมีโอกาสได้ลองทำลองลิ้มรสขนมพื้นบ้านภาคใต้อย่างขนมโค ที่ได้นำเอาวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างมะพร้าวมาเป็นส่วนประกอบเพื่อทำขนมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวรวมถึงการต่อยอดสินค้าจากมะพร้าวอีกหลากหลายอย่างเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าทั้งสร้างมูลค่าอย่างคุ้มค่าไม่ก่อให้เกิดมลภาวะและดูแลสิ่งแวดล้อมอีกด้วยซึ่งตรงตามคอนเซปต์การเดินทางของเราในทริปนี้นั่นก็คือการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นั่นเองครับ กลับมาโคจรกันต่อครับกับทริปการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์กันที่จังหวัดภูเก็ตและในขณะนี้เรามีโอกาสได้โคจรมาที่ชุมชนไม้ขาวอีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครๆมาก็ต้องมาเก็บภาพคู่กับเครื่องบินที่กำลัง landing เหมือนกับผมนี่แหละครับ เนี่ยภาพแบบเมื่อสักครู่เนี่ยคือภาพที่คุณผู้ชมรู้จักหาดไม้ขาว แต่จากนี้ไปเราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วนี่เราจะเป็นการท่องเที่ยวแบบ ไร้คาร์บอน จักรจั่นทะเลจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ประเภทไหนพี่พอจะอธิบายไหม
สัตว์ตระกูลอ่าสปีชีส์เดียวกับก้างกุ้ง สมัยก่อนฮะชาวบ้านเขาจับกินกันเป็นธรรมดา
อืม เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนอื่นไม่ได้นิยมเท่านั้นเอง
ครับผมใช่ใช่ ครับผม
ทำแบบนี้ในอดีตทำเพื่อกินเพื่ออยู่
อ่าถูกต้อง
วันนี้เป็นรายได้ได้ด้วย
อ่าครับผม
ขายได้กิโลเท่าไหร่จักรจั่นทะเล
อ่าตัวนี้เป็นตัวนะครับ ก็บาท
ตัวละบาท
ครับผม ตัวนะครับ
นี่มาแล้วหนึ่งตัว
อ่ามีไข่ด้วย
อ๋อนี่ไข่ด้วยนี่ จักรจั่นทะเล <laughs> ลองชิมแบบธรรมดา
กับใส่ท้อง
อืม คล้ายๆเนี่ย กุ้งหัวกุ้งนะ เนี่ยอันนี้ก็น่ากินเลยทีเดียวนี่คืออะไรจ๊ะ
ผักลิ้นห่านยำค่ะ
ไอ้ผักลิ้นห่านนี่หน้าตาเป็นไงจ๊ะ
ต้นเดิมมันแบบนี้ค่ะค่ะ
ต้นแบบนี้ นี่
อ่า
นี่กินเลยนะจ๊ะ
ค่ะ กินได้กินได้ค่ะ ไม่ขม
อืมไม่ถึงกับขม
ไม่ไม่ขมค่ะ
แต่ว่าขม อืม เออแบบอย่างเงี้ยโอเคเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวชุมชนมาจับจักรจั่นทะเลแบบนี้อีกหนึ่งที่ที่อยากแนะนำหมู่สี่หาดบ้านไม้ขาวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่มีความเข้มแข็งและร่วมมือกันในการดูแลสิ่งแวดล้อมและเห็นคุณค่าของธรรมชาติในพื้นที่ของตนเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับในครั้งนี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถึงประเด็นของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์กันด้วยล่ะครับ
พี่เปิดบริษัทนำเที่ยวในภูเก็ตเป็น local ดี เอ็ม ซี ชื่อ Silver Hawk Group อะค่ะ
อืมอืม
ประกอบธุรกิจนำเที่ยวในภูเก็ตมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
อืม
พอโควิดเข้ามามันทำให้เราตระหนักได้ถึงสิ่งแวดล้อม มีโอกาสได้เข้ามากับสมาคมตีต้า ทางสมาคมเองก็ได้อบรมได้สอนเราในเชิงวิทยาการ และก็การสร้างแนวคิด มันก็เลยทำให้เราเริ่มที่จะทำกิจกรรมหรือการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมและกระจายรายได้สู่ชุมชน ถึงแม้เราจะรักสิ่งแวดล้อมแต่เราไม่สามารถจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้เองด้วยคนเดียว
ใช่
ฉะนั้นก็เลยต้องไปกระจายอย่างเช่นชุมชนไม้ขาว เขาก็จะเป็นผู้ดูแลทรัพยากรบริเวณนี้ เขาจะได้ตระหนักว่าถ้าทรัพยากรบริเวณนี้ดีได้ นักท่องเที่ยวเข้ามาทำกิจกรรมได้ค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือต้องคิดเลยว่ากิจกรรมพวกนี้ไม่ใช่ตัวทำกิจกรรมเป็นรายได้หลัก
อืม
แต่มันเป็นการช่วยส่งเสริมกระจายรายได้ด้วยทุกฝ่ายเราเองก็จะ
อืม
run business เพื่อที่จะแค่เขาเรียกว่า เดินหน้าไปได้
ธุรกิจก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ
ชุมชนอยู่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งแวดล้อมของเราอยู่ได้
อยู่ได้ถูกต้องค่ะ
นั่นหมายความว่าเราก็จะมีที่ทำกินแบบนี้ไปตลอด
ใช่ค่ะชั่วลูกชั่วหลาน
ได้ยินมุมมองของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแบบนี้แล้ว ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยทีเดียวครับ และต่อจากนี้ไปเราได้มีโอกาสเดินทางต่อไปที่ตำบลปากคลอก เพื่อไปสัมผัสกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อการดูแลสิ่งแวดล้อม กับการชดเชยคาร์บอน ด้วยการส่งเสริมการปลูกหญ้าทะเล ซึ่งมีหน่วยงานท้องถิ่นได้เข้ามาสนับสนุนอีกด้วยล่ะครับ
เราเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของหญ้าทะเลป่าชายเลนและก็ปะการังเป็นอย่างมาก เรามีพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพทางด้านประมงเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามาเห็นถึงความสำคัญช่วงที่มีการบุกรุกทำลายป่าชายเลน
อืม
เมื่อป่าชายเลนถูกทำลายเนี่ยในส่วนของสัตว์น้ำเนี่ยหายไปด้วยเมื่อเป็นลักษณะนี้เราก็รวมตัวสร้างกลุ่มขึ้นมา
อืม
ถึงปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ตำบลปากคอกทุกหมู่บ้านเรามีกลุ่มอนุรักษ์ทุกหมู่บ้านเลยนะครับส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพประมงเนี่ยตื่นตัวมากเลยนะครับ
อืม อืม
เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าหากว่าไม่มีหญ้าทะเล ไม่มีป่าชายเลน ไม่มีปะการัง
อืม
ก็จะไม่มี พวกกุ้งหอยปูปลาที่เขาจะไปประกอบอาชีพตรงนั้นได้เลย
ครับโครงการที่จริงในภาพใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวบนฐานมรดกทางธรรมชาติ การท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์
อืม
ในกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีการปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่
อืม
ซึ่งนั่นก็คือการวัดที่เรียกว่าการวัด carbon footprint
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในการประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องไปดูก็คือว่า จะลด การปล่อยคาร์บอนหรือว่าลด carbon footprint เนี่ยให้มากที่สุด ลดจากภาคการเดินทาง ลดจากเรื่องของอาหารการกิน ลดจากโรงแรมที่พัก
อืม
ลดจากเรื่องของการกำจัดขยะของเสียต่างๆ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเมื่อลดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นศูนย์
อืม
มันก็ยังเหลืออีกนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันจะนำไปสู่เรื่องของการชดเชย
อ่า
เรากำลังเปิดประเด็นเรื่องของแหล่งหญ้าทะเล
อืม
แหล่งหญ้าทะเลเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นในปัจจุบันเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ การชดเชยการปล่อยคาร์บอน เพราะหญ้าทะเลคือพืชมีดอก
ครับ
ที่มีความสามารถในการสังเคราะห์แสง
อืม
กลไกนี้เนี่ย มันสามารถที่จะสะสมคาร์บอนที่อยู่ในนี้นะครับ ไม่ให้ย้อนกลับไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศอีก
อืม
ระบบนิเวศแหล่งหญ้าทะเลเนี่ยมันก็คือบ้านที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณ ชายฝั่งและในในทะเล เพราะอย่าลืมว่าระบบนิเวศในทะเลเนี่ยมันต่อเนื่องกันอยู่
อืม เชื่อมกันหมด
มันเชื่อมกันหมด มันไม่ได้ต่างคนต่างอยู่
อืม
วันหนึ่งถ้าเราไม่มีแหล่งหญ้าทะเลดีๆ แนวปะการังก็อาจจะเสื่อมโทรม
อืม
หรือว่าป่าชายเลนก็อาจจะมีปัญหา เพราะมันมีกลไกของการหมุนเวียนของธาตุอาหารที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อืม อืมวนกันอยู่อืมอืมอืม
แต่ในทางเคมีมันพิสูจน์ให้เราเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
อืม อืม
นี่ก็คือบทบาทที่ที่มีความสำคัญมากๆ
คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นข้อมูลและเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวครับกับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ที่เกิดขึ้นได้สัมผัสเรื่องราวดีๆของภาคทะเลกันไปเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวและกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในเมืองกันบ้างกับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ของย่านเมืองเก่าภูเก็ตแห่งนี้ครับ ย่านเมืองเก่าภูเก็ตที่วันนี้เนี่ยเราจะมีการพัฒนายังไงแล้วก็ต่อยอดยังไงไปสู่สังคมที่ไร้คาร์บอน
คาร์บอนก็ต้องบอกว่าจากงานวิจัยนะครับเรามองว่าเนี่ยเทรนด์ของการท่องเที่ยวเนี่ยนะมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเราก็เลยมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวเสมือนไม่ปล่อยคาร์บอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวัดแล้วก็วัดว่าเเราจะปล่อยคาร์บอนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะชดเชยยังไงนะครับแล้วก็เราก็ลดปริมาณเช่นเราเคยใช้พลาสติกอยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาชนะอย่างอื่นนะครับแล้วก็มีวิธีคิดแบบเป็นกระบวนการนะครับเช่นนะครับวันนี้เนี่ยภูเก็ตเองเนี่ยนะครับเรามีเรือสำราญค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเขาก็เลือกเที่ยวที่ชุมชนที่เสมือนที่ไม่ปล่อยคาร์บอนนะครับคือเราต้องออกแบบดีไซน์กิจกรรมออกมาเช่นนะครับ packaging ออกมาให้มันดูเป็นอิงกับธรรมชาติแล้วนำกลับมาใช้ใช้ซ้ำใหม่ได้แล้วพอเราเอาเทรนจากงานวิจัยพวกนี้ไปขายกับบริษัทสายเรือตอนนี้เนี่ยบริษัทสายเรือจองมาเยอะมากเลยครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลามาภูเก็ตแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเที่ยวภูเก็ตให้ครบต้องจบที่เมืองเก่า
ระหว่างชุมชนที่อยู่ด้านนอกอยู่กับธรรมชาติต่างๆกับอีกชุมชนหนึ่งที่อยู่ในเมืองนะซึ่งในเรื่องของการวัดลดชดเชยคาร์บอนเครดิตเนี่ยผมว่าข้างนอกมันดูง่ายกว่าป่ะพี่ข้างในมันจะทำยังไงดีครับพี่
เราก็พยายามเริ่มเริ่มที่จะมีเรื่องของจักรยานไฟฟ้าเมืองเองอาจจะไม่มีพื้นที่ในการปลูกป่าทดแทนนะครับแต่ว่าเราพยายามทำในเรื่องของตู้ชดเชยคาร์บอนเครดิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาสามารถบริจาคเรื่องของการชดเชยคาร์บอนเครดิตแล้วเราจะเอาเงินตัวนี้ไปให้กับชุมชนอื่นที่เขาทำเรื่องของการปลูกป่าด้วยนะครับเป็นช่วยกันเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ
กลับมาโคจรกันต่อครับกับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับการท่องเที่ยวที่ดูแลและใส่ใจสิ่งแวดล้อมกำลังเป็นเทรนด์และได้รับความสนใจไปทั่วโลกและในครั้งนี้ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมเสวนาเรื่องราวของเสน่ห์เมืองภูเก็ตกับหน่วยงานของภาครัฐและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวในหลากหลายภาคส่วนอีกด้วยล่ะครับ
จังหวัดภูเก็ตนะคะก็เราก็เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวนะคะซึ่ง วิสัยทัศน์ของเราก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพหนึ่งก็คือมีการจับจ่ายใช้สอยสองเรื่องของสิ่งแวดล้อมในการที่จะช่วยดูแลทรัพยากรธรรมชาติก็กิจกรรมหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตพยายามที่จะส่งเสริมก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างเช่นย่านเมืองเก่าที่เราเห็นเนี่ยค่ะหนึ่งก็คือ คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นสองเรื่องของการอนุรักษ์การสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในชุมชนสามารถที่จะถ่ายทอดไปถึงคนรุ่นต่อไปได้
จริงๆแล้วเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในชุมชนทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นที่รวมของ วัฒนธรรมในทุกๆด้านตั้งแต่วัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมความเป็นอยู่วัฒนธรรมการใช้ชีวิตนั่นคือซอฟต์พาวเวอร์แต่ปัญหาก็คือ เราจะต้องมีหน่วยงานไปช่วยพัฒนาโดยการเอาองค์ความรู้เข้าไป เพื่อพัฒนาที่เราใช้คำว่า Creative Tourism เพื่อเปลี่ยนให้ต้นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย ซึ่งมีคุณค่าอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมูลค่าให้ได้
เราอยู่บนโลกดิจิทัลอยู่บนมือถือนั้นก็ต้องมี Application จะเป็น Application ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการทำงานร่วมกัน แล้วก็เป้าหมายเดียวกันคือช่วยกันลดนะครับคาร์บอนสุทธิให้เป็นศูนย์ให้มากที่สุด เพราะว่า Application นั้นช่วยบอกให้เราว่าคุณทำอย่างนี้สิ แล้วมันจะเท่าลดคาร์บอนไปเท่าไหร่ แล้วคุณจะชดเชยมันอย่างไร ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยโลกนี้ให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ครับ
คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญข้างๆผมตรงนี้พี่ต้าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ กับเรื่องราวของ Application ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า
เลจัน Zero Carbon ครับ เป็น Application เพื่อการประเมิน
เออ
carbon footprint แล้วก็ชดเชยคาร์บอน
อืม
ของกิจกรรมท่องเที่ยว แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ
อืม
อย่างเช่นวันนี้เราจะมีกิจกรรมปั่นจักรยานกันนะครับ แล้วก็ไปทานอาหาร เมื่อเราใส่ข้อมูลใน
ครับ
Application นี้ได้แก่เริ่มจากการเดินทางครับ จะมีการเดินทางให้เลือกว่าถ้าเป็นจักรยาน
อืม
จะมี carbon footprint เท่าไหร่
อืม
จากนั้นก็จะมีเรื่องอาหารว่าเราจัดอาหารกี่มื้อกี่ชุด พอใส่เข้าไปครบถ้วนก็จะได้ข้อมูลออกมานะครับ เป็นปริมาณของ carbon footprint โดยประมาณครับ
พอประเทศไทยเราเริ่มทำแบบนี้เนี่ย feedback มันกลับมาเป็นยังไงผลทางด้านการตลาดมันเป็นยังไง
ครับ ผลที่ได้รับของชุดแรกก่อน
อืม
ชุดแรก สามสิบเก้า เส้นเนี่ยมีประมาณครึ่งหนึ่งแล้วที่ได้รับการเซ็นสัญญาจากกลุ่มบริษัทนำเที่ยวขนาดใหญ่ขนาดกลางของทางต่างชาติ
ผู้ประกอบการใครยังไม่ได้ขยับรีบขยับเลยยังไม่ใช่ช้าเกินไปนะรีบขยับเลย
ยังทัน
ยังทัน
ยังทัน แล้วไปเที่ยวไทยไร้คาร์บอนด้วยกันนะครับ
ได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยมาถึงทั้งทีผมและคณะก็ต้องขอลองปั่นจักรยานไฟฟ้าท่องเที่ยวในย่านเมืองเก่าภูเก็ตแห่งนี้กันซะหน่อยครับรับรองว่าทั้งเพลิดเพลินทั้งได้บรรยากาศและที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะครับคุณผู้ชมครับในครั้งนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับอีกหนึ่งหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการผลักดันและสนับสนุนให้เกิดเรื่องราวของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในครั้งนี้กันด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับคุณสุชาดาแทนทรัพย์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหน้าที่และบทบาทของกระทรวงอว
กระทรวงอวย่อมาจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะว่าเรามีทั้งหมดสองขา
อืม ครับ
ขาที่หนึ่งเนี่ยคือการอุดมศึกษา
อืม
มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะอีกขาหนึ่งเนี่ยคือการวิจัย
อืม
ก็คือวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะซึ่งกระทรวงอวท่านรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยนโยบายท่านรัฐมนตรีได้ให้ไว้คือวิจัยนวัตกรรมดีตอบโจทย์ตรงความต้องการเรื่องของการ go green หรือความเป็นกลางทางคาร์บอนมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแค่ภาพกระทรวงมันเป็นระดับประเทศมันเป็นระดับโลกซึ่งทางกระทรวงนะคะก็ได้มีการจัดการมีการให้ทุนจากกองทุนววนเนี่ย
อืม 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 อืม
ผ่านทาง Accelerator นะคะให้ ไปทางบพขหรือว่าหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ
อืม อืม
ในการที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการ Go Green Carbon Credit แล้วก็พยายามที่ทำแอปพลิเคชัน
อืม
ซึ่งเราก็หวังนะคะว่าให้มันได้หลาย ๆ มิตินะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เราลงมาช่วยเนี่ยก็เพื่อหวังว่าจะดึงดูดการท่องเที่ยวที่มันดีต่อ environment มากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของโลก เพราะมันก็เป็นเทรนด์นะคะที่ปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ แล้วก็ชาวต่างชาติให้ความสำคัญมาก ๆ ในการที่จะเที่ยวแล้วมันมี story ในการท่องเที่ยวนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งทริปการท่องเที่ยวที่ประทับใจและมีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวครับกับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ที่จังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้เพราะนี่คือการท่องเที่ยวที่สร้างความสุขและเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงที่เกิดจากความร่วมมือและสนับสนุนจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคท้องถิ่นและภาคประชาชนที่มีจุดหมายเดียวกันที่ต้องการจะสร้างการท่องเที่ยวให้ยั่งยืนเกิดขึ้นในชุมชนและประเทศไทยซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นครับแต่เพื่อเราทุกๆคนและเพื่อโลกของเราครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และสัปดาห์นี้สมุดโคจรมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันครับกับกิจกรรม Amazing Organic เที่ยววิถีออร์แกนิกของดีไม่ต้องพยายามเพียงตอบคำถามเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีเข้าร่วมกิจกรรมสุดออร์แกนิกที่ชุมชนแม่ทาจังหวัดเชียงใหม่ที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Amazing Green Thailand.